สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยของเราในต่างประเทศเด้อมือนี้มาพบก,กับเขาในวันที่ถอยว่ามือนี้วันที่สิบหกเป็นมือวันที่หวยไทยออกเนาะแต่ตอนนี้นะเวลาหาโมงกว่าแล้วแต่บหัวเลขไทยออกยังยังบริหาขาเบิ่งในเฟซเลยพี่น้องก็ว่าท่านเอาข่าเาบิ่งในเฟซและซีหัวเลขหวยไทยนะ่ะออกเนาะแต่ว่ายาังมูถาวาไปมูคอมเมนต์บอกนี่เลยแต่กับบริฟันเนาะ แยกซื้ออยู่ได้ค่ะโฟนน้องพี่นอนะ้องเนาะเมื่อนี้เขาจะมาเล่าเรื่องที่แบบว่าทั้งๆกี่เป็นเอ,นอ้น้องกันกันยังอ่าถือหลอกฐานะพี่น้องแบบว่าเป็นเอ้น้องกันแต่ว่าบอได้ลมกันลมกันอยู่แต่ว่าบอได้บอกว่าสิบไปแบบนี้เขาบอได้บอกแต่ว่าเขาก็เจ็บใจแลวก็เสียใจแห้เน้องพี่น้องเนะแบบโคตรเสียใจเลยทีเด เมื่อนี้นะปะ้ามวยอยู่เียงจันเดอร์อยู่ในคิวโหลดสายใต้เลยเพราะว่าเข้าออกไปปักเซมมาวัานี่นะวันที่สิบวันที่สิบหา้านอเข้าหอดอ่าเียงจันแหละวันที่สิบหกตอนเศร้าเข้าหอดมเมื่อเ้านี่ค่ะเก้ามงเศร้าพี่น้องตถือว่าหอดไว้อยู่เนาะแต่ว่าคนทางบ้านเข้ากันยังยากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าคุ้มกับห่งเลิกกว่าเก่าเนาออ่าเดอเข้าเข้าออกแต่ปักเซมมาวันนี่ค่ะ สี่โมงสี่โมงแรงเนาะเขาเฮาเฮาถึงโมองเรื่องเลยเขาออกมาจต่ปักเซียงสี่โมงแรงมาว่านนี่กะได้คนอยู่ก็ได้คนเผิ่นกระมานอยู่นะพี่น้องได้คนเต็มรถกะประมาณแบบว่าเขาได้คนคนไกลกะลายอยู่คนใกล้ขึ้นๆลงๆค่ะนะแบบเก็บคนทางมานั่งมือน,นีนาะป้ามือน,นาสีมเาเหลาความเสียใจแบบ เป็นเอะนองกันเอแทะกันยังตัวต้มกันกันยังหลอกลวงกันกันยังไปปะกันกันยังถิ่มกันนาพี่น้องเสียใจเฮงเนาะแต่เขาก็ต้องใจสู่แลยคกะเข้มแข็งด้วยตัวเองเขาต้องหายใจด้วยดังตัวเองอย่าเอาว่าอย่าไปหายใจห่วมกับดังคนอื่นแม้แต่เอยน้องกับโบแมนเนาะอ่ามือนี่มือมือก่อนที่ป้ามวยถ่ายคลิปฮานาพี่น้องอ่า ถ่ายคลิปบอดี้ถ่ายคลิปโบเมนกัอบาะฮอดหาหมืนม่นแาบวจังเนาะเกือบยะฮอดเป็นผิดแล้วที่ป้ามุยบอดี้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC เอฟซีเบิรงป้ามุยเนยี่ยยากถ่ายคลิปอยู่แต่ด้วยแบบว่าเฮาหาอยู่คนเดียวเลยกับโบมีคนถือกล้องหายในการเหตุหารณ์ทนี้ใช่อาฮ้าผื่นจับกล้องหายผิ่นกับโบกา้าเนาะกับโบติเพื่นเพราะว่าเผิ่นโบเคยเหตุกับด้านนีเผิ่นกับโบก้าเผิ่นโบมีความสามารถแน่แล้วผิ่น,นกับโบก้าผิ่นไอ้นะพี่น้องแ่กับโบเป็นยังเนาะถาว่าป้ามุยมีเวลาหรือว่า หาเวลาได้บะมุยก่สิถ่ายคลิปให้พี่นอ้องิ่งเด้อเพราะว่าเฮาไปอยากถ่ายคลิปอยู่แล้วเพราะว่าซอง youtube เป็น่องที่เฮาหมากักหากเฮ็ดมาตั้งแต่ดหนนาะจนสี่หอดสองปีเลยเด้นาอพี่น้องพี่น้อง,องว่าบอกอันทําอิดนะเนาะเมื่อที่น้องนุ้ยมามาเวียงกับเฮาเฮาก็มห่นใจว่านเอาะสิมาหิบกับเฮาเลยในบัดนี้นะ เขาคิดว่าน้องิมาเห็ดเรียกกับเขาเลยวันนี้มือมือเขาถ่ายคลิปมีมีน้องน้ำทิพน้ำผ่านในพี่น้องเผิ่นก็บ่าในคลิปว่าเผิ่อน่ะสิมาเห็ดเรียกกับเขาเลยป้ามวยก็ดีใจเนาะแล้วก็โซเฟอร์รหลดเลยว่าเจ้าของรหลดอีกคั้งเผิ่นก็ดีใจพี่น้องนุยเผิ่นตัดสินใจมาเห็ดเรียกอยู่นีเลยและบันนี่น่ะในวันที่เก้าเนาะพี่น้องเขาเดินทางมือฮอดไซโนป้ามวยน่ะหอดไซโนน่ะป้ามวยเขาไปซื้อปิ้งไก เพราะว่าคนในหลดปกตินะคนในหลดนะจะมีแต่สามคนคันเท้าซื้อคงอยู่คงกินหลายอ่ะนะพี่น้องมันกินบ่เบิดเมื่อนั้นนะคนในหลดนะประมาณหาหกคนประมุ่ยแหละเป็นเหตุหนาทีเป็นแม่บ้านแม่ครัวเป็นคนหับพี่สอบเรื่องคงอยู่คงกินในกาฮอดไซโนประมุ่ยนะไปซื้อปิ้งไก่ไปซื้อปิ้งไก่ไปซื้อเขาแล้วก็ไปซื้อปิ้งตั๊บปิ้งยังอะไรน้องพี่น้องเพราะว่าซื้อมาแต่ละเถือ่อนะ เขา,าก็ซื้อซื้อซื้อกินสามคน,นะนกินเท่นะาไรก็เลือเนาะเขาก็ซื้อกะเลือแบบว่ามือนั่ะปลามุย่ยเลยขีดว่าค้นหาสีลายก็ซื้อซื้อมาลายบันีฮอดเซโนโปุ๊บเอาคนลงในคิวค่ะนพีนน่น้องบันีน้องนุ้ยเพิ่นก็นยังบริบอกอีสังปลามุยนะ่ยเนาะปลามุ่ยก็ขีดว่าเพิ่นหาซื้มาปักซีน้ำ ของเพ่นว่าในคลิปนั่นแหละเพิ่นกรบบอกว่าเพิ่อนน่ะสิมามาแหล่นกับเฮาเลยเฮาก็ดีใจยังหน่อยเฮาก็มีหมู่เนาะพี่น้องแบบเฮาเฮากรได้มี่หมู่มี่ยังในใดพี่น้องแบบมาอยู่นี่ค่ะคันคันมี่หมู่มากกับ หมูแลนดหลดน้ำกันค่ะมียุ่แต่ว่าเฮือนเขาอยู่ไกลกับเขาบ่ได้อยู่บ่ได้นอนน้ำเขาฮ่นะแบบมาฮอดคิวกับเขาก็เอาคนเอาเอาคนลงแล้วเขาก็มาเฮือนคันเถี่ยวคันเถี่ยวถึงสารวานนะน่ะได้มีอันมีแม็กกี้ค่นะเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันอ่นะเพิ่นมาใครเน่พอมีหมู่มีพรอมอบอุ่นเนาะบาน,นี้ฮอดไซโนโน้องนะุ้ยเพิน่นหาบอกอ่าโซฟเฟอร์ว่ะเอาเครื่องให้เน่ประมวยใหยังบ่มวน,นี้เล่ไอคันในจอด จอดในงานแหละเพิ่นกะลงเซโนเพิ่นกะบ่ได้บอกเอื้อยจกคำมในเอื่อยกะเอื่อยกะเอ้อน้องกะโบบอกฮัดเอื่อยแบบทั้งทั้งทีแบบเอื่อยมาเห็ดเบียกคนเดียวเนาะเพิ่นว่าเอาคือได้ว่าสีมาเห็ดเบียกกับเอื่อยแต่กะบบหู้น้ำเพิ่นว่าเพิ่นมีอ่าเพิ่นติดธุระยังบอกรืยว่าเห็ดยังกับเพิ่นกะยังหน่อยกะควรบอกเท่านี้ว่าสีลงเซโนเดอร์คอได้มาเห็ดเบียกกับเจ้าเน้ว ครอ,อบบอกเนาะย,ยังหน่อยกับไปเห็นหน้าไม้ครอบนะพี่น้องยังหน่อยเทากับเสียใจขนาดเป็นเอื่อยแท้แเนี่ยยังเสียใจกระเซินสิสแบบว่าคันไปเห็ดเวียกับหัวหนาหรือว่าเห็ดเวียกับผู้ใหญ่ผู้งนี่แบบเพิ่นบอกมีความหนักถืออลไนะพี่น้องคันปิ้นแบบนี้เนาะพี่น้องว่จาจังใดแต่ก่ยาแหละเพิ่นก่นยังน้อยอยู่เพิ่นก่นยังน้อยเนาะเพิ่นก่นยังคิดยังบ่ได้ลายก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแบบบางทีการที่เห็ดเวียกแบบนี้มันก็ขึ้นกับใจมากเนาะพี่น้อง บางทีเหมืนบบมาเหียนแบบนี้เพิ่กนกับเหม่นก็จะเลือกทางอื่นเนาะซึ่งว่าห้านีมาหอดจุดนี่แหละขั้นขั้นสีทอยกับ,บ่บได้ใดๆพี่น้องต้องสู่สักตั้งเลยเนาะสู่ให้มันถึงสุดขีดแหละถึงว่ามันสิเป็นจังไงยกระตามถึงว่าสิอยู่คนเดียวกะตามอเด้อซีลาวูะฟังช่วงหนึ่งนาอยู่สั้นซามเพราะว่าตึกตึกตี่อ่าบ้านโฮงแฮมอยู่ในคิวนี่มันมีสามสั้นเนาะพี่น้อง มันมีสามสั้นเลยอ่าในส่วนหนึ่งฮัมมานอนค่ะมีคนตายส่วนน่ะค่ะแนนียกับบอดดีมาปั๊มวยหานอนในห้องสั้นที่สองนี่แหละและมีหมู่หมู่ที่แลนด์ลดน้ำกันเป็นนอนสั้นที่สามเนี่ยมันมีคนตายในห้องในกาเป็นตายาในปั๊มวยอยู่ประมวยยังยานในจอนนี่ค่ะอยู่สั้นสองในบีนองสั้นหนึ่งมันหาบผมมีหวังตาเครื่องสั้นสองคร้นี้แบบ ตาเรื่องเอียงก็ได้นะขั้นสันั้นสันสามมันก็มีหวางตาเรื่องมันกับขันเฮาต่เอากระยานนะพี่น้องมันมีคนตายแต่แบบเผิ่นกะเอาเอายาครูเอาครูบามาสูตรเรียบร้อยแล้วแต่ตอนถิดแรกๆเขาเป็นตายานี่พี่น้องป้ามวยนานอ่ะก็คิดขีดนอกห้องมันถือเถี่ยวตัวเองขึ้นมาเลยกะนอนมันมีคนตายเนาะตายเขาอันเยี่ยนเยี่ยนซากซพอีสานานตั้งแต่กลางคืนน่ะตื่นมาเขาเห็นคือบบมียังเกิดขึ้นในป้ามวยกะขิดว่า ตัวเองนอนละเมอโม้หน่อยสังอะนะพี่น้องแค่จริงค่ะบุ๋มแมนว่านอนละเมอตายอีลีเป็นตายเนาะแต่ว่าเป็นคนเหวี่ยงเดตายอะพี่น้องเป็นคนเหวี่ยงตายแบบเพิ่นนะ่ะกินยาสู้กำลังและเอาผู้สาวมานอนนำ้ำซาเจ้าของซาอาจได้ยินเขาเล่าออกันมาฮะนะ mm hmm. เปิดหนหกินยาสู้กำลังไหนกะเอาผู้สาวมานอนนำ้ำแบบน,นี้เอาผู้สาวนอนนำ้ำผู้สาวกะ เห็ดแล้วอีสางเรียบร้อยแล้วปู่สาวกับเมื่อเนาะของอาบู่สาวมานอนนันปนิเพิ่นหาบแล้วบบแล้วแล้วผ่นเลยกินยาระงับเลยิ่นกินยาระงับใส่หลายที่แล้วมันเห็ดให้ตัวเองเสียชีวิตอันนี้กับฝากเตือนผู้ชายเนาะอย่ากินยาสู้กาลังหลายเด้อเป็นตตย่านเเนาะกะเข้ากระยานในพี่น้องแล้ะปนี้นะแลนโหลดแลนล่างกะคนเหาไหนการเห็ดเมียเห็ดงานนะพี่น้อง มันสี่หาสบายมันกระโบเมนแล้วมันกระโบเมนการหาเงินหาค้ำเนะาะพันสิบแบบวะ่ะหาสบายคืออยู่เงินอยู่ซามันกับเป็นไปบ่ได้เฮามาหาเงินเฮาก็ต้องมีอ่าเขาเอื่อนแยังไไนะ่าพี่น้องบททดสอบชีวิตมันก็ต้องมีลําบากเนาะมันก็ต้องมีลําบากมีเจอปัญหาหาันนั้นหาหนีบางทีก็เจอผู้โดยสารแบบเรื่องมากบางบางทีก็เจอแบบว่ะ คือนหลดแล้วบ่อยากจ่ายเงินกับมีมันมีหลายหูแบบเลยนะพี่น้องแล้วก็ไปน้ำโหลดน้ำล่างก็บเขาไปเจออุบัติเหตุแล้วก็เจอหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างแล้วก็เจอตำรวจหลาดตำรวจหลาดนี่ก็คือรหลดคันที่เฮาแหลงทุกมือนีตำรวจหมักเลยพี่น้องเพราะว่ารหลดของชุมเฮานีเจักมันคือเป้าหออม,ม้สังแบบเพิ่นค้นรหลดแล้วก็หอดด่านเถิดด้นี้เพิ่นสิมามาหูเบิง่งแบบ เป็นต่ายานเลยนะ่ันชีว่าว่าฮันจีว่าว่อยบะมีดอ,อกเอฟซีติดตามค่ะ่อยบะมีดอ,อกผูติดตามมีแต่ก้องปากป้ามีแ่แหต่ติดตามพี่ลีพี่น้องแล้วก็เข้ากับว่าซัมนี่แหนนะ้องพี่น้องว่าห้ายกันน้องตัวเองกัย่าแหละบางทีเพิ่นคือว่าแล้วเพิ่นกับบอยากจากที่อยู่เนาะห้ากะตั้งเต่นตั้งเต่นน้อยจนใหญ่เลยว่าตั้งแต่หูความคนประมม่นกับบได้เคยจากที่อยู่แบบนี้เลยถ้ากามาจากนี่ ข้าวว่ว่ากินหอดบอกกันกินหอดอยู่แต่กับบบอป้นได้นะเพราะว่าเอาขีดเสร็จซะว่ะเฮาก็มีภา,าระต้องต้องใส่จายเฮาก็ต้องให้มันกุ้มตัวเองอยังหน่อยกันให้ให้มีไรายได้ซาพี่น้องแบบแบบว่าภัย <c oughs> กับบ่อหมูน้ำภัยว่าการใส่ายของครอบครัวนี่มันรายจำได้เฮาก็ต้องดิน่นโลนสู่นะว่ะเฮาหาสิสู่มอดมือได้อะไว่ะ บางทีเขาก็คิดท่ออยู่แต่ว่าเขาก็ท่อได้แต่ท่อในใจแต่แบบยังหน่อยเราก็ต้องหายกำลังใจแต่ว่าใครแต่ป้ามุอยนะ่มีมีอ่ะมีอ่ะผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในีนี่นะเพิ่นหู้เพิ่นคอยหายกำลังใจแต่บางทีป้ามุอยก็จมว่าโอท่อ้อยแหละเมื่ออะไรสิกับเมื่อเฮื่อนแหละแล้วเพิ่นก็บ,บอกว่ามาเหตุยังบ่หอดหอดเดือนยังบ่หอดหอดสามเดือนกะ ใจสู่ใจทอยยังหน่อยก็ต้องหันกำลังใจตัวเองวิยนมีทามานักบอบโนะักเราว่าเฮาบดย,ยอย่างแบบพี่น้องเฮาเป็นคนขายปี้แลยก็มีตะกวดเบิ่งว่าคนลงสายลงสายแลยก็เบิ่งเรื่องเบิ่งขคงคือเวียนนีบดิญนักบดิญโยเขื่งอ,งงของโยคอาะมันมีแอเทามีตาหับหนี่ที่ขายปี้รถแลยก็เช็คเงินในเพิ่นเช็คเงินว่าเที่ยวนี้ลูกบอหเือาได้จังไหฮะประมาณนั่นแต่เฮาบดิญโยเขื่องโยคอ่มีแต่เ,ตเพียงแต่แบบ เากับอ่าทั้งหมดแบเขามีเอสมีเอสเนาะแล้วก็มีคนขายปีกเปลี่ยนกันบางทีกับมือนี่ข่อยเหมื่อยพอขคอนอนก่อนเด้อกับบางทีกับนอนจนหอดแจง้งคือคือมือขึ้นมาค่ปุ๊บมือนอนนอนตั้งแต่หอดเซโนจนหอดกับสิหอดเมียงจันตื่นจนเจ็ดโมงพี่น้องเข่าไปนอนอ่ะคือแบบเขาก็มีเวลาพักผ่อนรายหักแล้วแต่เนาะบางทีเขาก็ไปอยากนอนมหักถึกส่วนคนรายกับ คันบ่อนเต็มเฮากับบ่อได้นอนคันแบบว่าส่วงคนโบราณเฮากับมีหวังนอนกับนอนได้นะพี่น้องแต่จังได้กาฝากให้พี่น้องส่วนเป็นกำลังใจเฮาในเด้อว่าเฮายังสชถ่ายคลิปต่อไปบอหรือว่าจังได้เรื่องถ่ายคลิปนะเฮาถ่ายต่อไปอยู่แล้วเลยตอนนี้นะเฮาเริ่มหิวเขาแล้วเฮาสิไปหลาะตลาดี่คันเขาไปเลาะคันมันบ่มื่นในเฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าอยู่ตลาดนี่นะพิ่นมีขายอย่างหลายเน่เฮาสิบไปหลาะแต่ว่าเฮาสิ จับกล้องให้พี่น้องเบิอ่าอาหารหรือว่าการอยู่กันกินเนาะแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเองว่ามีเจ้าใดที่มาบอทำอะกะเลือกเบิ่งเดอ้อสำหรับคลิปนี้กับฝา่ให้พี่น้องสวยเบิง่งโคษณาเฮาในเดอ้อเพื่อการสั่งรายได้ของซ่องปลาหมูสาวแล้วเพื่อ หายประมุยนะ่ยหน่อยเก็บเงินจากการเหตุสองยูทูบหายของควัญแม่ในปีนี้ว่าประมุยนะ่ยหน่อยสิมีของควัให้แม่บอกประมุยนะ่ยหน่ะวางแผนไว้ว่าอยากมีของควันห้ยแม่แต่กับโบหัวสิเหตุได้โบแต่สวยให้พี่นนาะค่ะเป็นกําลังใจเใหน่เนาะเพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่ยังบ่ได้หายองควัญสิ้นพิเศษอยังกับแม่เลยแต่ก็อยากให้เพิ่นเนาะการเยาวมาเหตุเวียนนี่ค่ะ าก่หายเพิ่นแล้วก่สวยพี่น้องเบิร์นโคชนให้เาในหลายในเดอ้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย